สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะแวะแวะ กับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะอ่ะกระหึ่มแล้วค่ะพี่น้องกระหึ่มทั่วโลกแล้วนั่นนะคะพี่น้องค่ะอะไรอย่างไร กระหึ่มทั่วโลกแล้วจบแบบบ่เท่เวอร์ชั่นผู้หญิงอีหล่าอุ๋งอิ๋งตัวเด่นตัวดังตัวบรรลือโลกตอนนี้อยู่นะคะพี่น้องค่ะถ้าเป็นแวดวงหมอลำถ้าเป็นแวดวง นักร้องนักดนตรีเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะว่ากับการที่อีหลาโด่งดังขนาดนี้อ่ะก็มีการท้าทายนั่นแหละค่ะพี่น้องกระหึ่มทั่วโลกแล้วจบแบบบ่เท่เวอร์ชั่นของอุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันจะเป็นไปตามคาดไหมคาดนี่คาดอะไรคาดก็มีการท้าทายนั่นแหละค่ะอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะทำอะไรก็ตามในโลกนี้มันก็จะต้องมีการท้าทายต้องมีการตั้งเป้าหมายต้องมีการที่มี target อะไรต่างๆเพื่อที่จะให้พุ่งชนให้ได้ว่ามันจะเป็นไปได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่าอย่างเช่นเพลงนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะจากการที่จบแบบบ่เท่เวอร์ชั่นผู้ชายต้นฉบับก็คือหนุ่มโจยมนินทร์นี่แหละค่ะก็ถือว่าทะลุทะลวงทลายได้ในแวดวงเพลงอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะว่ามีผู้คน ถล่มทลายในการที่ปล่อยเพลงออกมาแล้วก็มีผู้คนมาเป็นล้านๆเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่า คนที่อย่างที่บอก เป็นมืออาชีพต่างๆหนึ่งวัน ไม่ไม่กี่ชั่วโมงเอาอย่างนั้นแล้วกันไม่กี่ชั่วโมงล้านวิวนี่ก็ถือว่าทะลุปุโปงไม่ธรรมดามันก็เป็นที่มาที่ไปก่อนหน้านั้นนั่นนะคะพี่น้องคะว่ากับการที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าอาจจะมีชื่อฉิดไขเฉียงแบบนั้นก็แล้วกันมันก็เป็นดราม่ามานั่นนะคะพี่น้องคะเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนั้นก็คือการที่จะห้ามคนพูดมันพูดไม่ได้มันมันห้ามไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะในความที่เป็นจริงมันเป็นแบบนี้มาแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรเราก็ภูมิใจเถอะเพราะว่าแต่ละเพลงที่ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่ปล่อยออกมา ตีเฉลี่ยสิบชั่วโมงล้านเอาอย่างนั้นแล้วกันทุกเพลงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ได้ประสบความสำเร็จพี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบเยอะแยะมากมายซึ่งมันก็เป็นน่าอัศจรรย์ใจว่าความที่นิยมชมชอบของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเพลงของหนุ่มโจเองไม่ว่าจะเป็นเพลงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเองนี่ได้รับความนิยมชมชมชอบเยอะแยะมากมายเลยนั่นนั่นก็คือมันก็เกิดจากไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเนื้อเพลงของเพลงความโด่งความดังในส่วนของ โซเชียลมีเดียอย่างที่ว่าแล้วก็มีผู้คนติดตามอยู่ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือสิ่งที่ เราเห็นแล้วว่าเขาประสบความสำเร็จจริงๆและเพลงนี้ก็เหมือนกันค่ะในกรณีที่เป็นเวอร์ชั่นของอีหล่าอุ๋งอิ๋งซึ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งสองเดือนกว่าที่มา แจ้งเกิดบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นการที่เอออัศจรรย์ใจจริงๆว่าเกิดได้อย่างไรเพราะว่าเกิดแค่ข้ามคืนก็ว่าได้นะคะพี่น้องขาแล้วก็แรงมาตอนนี้ สองเดือนกว่าก็ถือว่าไม่แผ่วค่ะพี่น้องขาแล้วที่สำคัญก็คือมีการทุบสถิติก็ว่าได้เด็กอายุสิบหกแล้วก็มาทำผลงานโดยที่เป็นคนโนเนมแล้วมาแจ้งเกิดบนเวทีหมอลำวงหนึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้บอกว่าโด่งดังเท่าไหร่ในวงหมอลำแต่พอมาแจ้งเกิดมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เกิดภายในพริบตาก็ว่าได้และแล้วก็มีการทำเพลงออกมาทำเพลงออกมาเนี่ยหนึ่งวันสามล้านวิวนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใจจริงๆนะพี่น้องนะอันนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือสิ่งที่เสียงยอมรับของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ไทยอยู่นอกก็เท่ากับว่า สามล้านวิวที่ได้มานี่มันก็มันก็อย่างว่าแหละดราม่าก็ตามมานะพี่น้องนะแต่สิ่งที่ได้มานี่ก็คือมันอัศจรรย์ใจจริงๆในการที่ได้มาแต่ครั้นี้ก็คือจบแบบบ่เท่จบแบบบ่เท่ที่เพิ่นมีโปรแกรมปล่อยออกมาวันที่เจ็ด เก้าโมง ขณะนี้ประเทศสวีเดนนี่ก็คือหกโมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะไม่กี่ชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็แตะหลักแสน เกือบสองแสนแล้วในหนึ่งชั่วโมง มาดามหน่อยตื่นขึ้นมาเช็คหนึ่งชั่วโมงนี่น่าจะอยู่ที่แสนเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งชั่วโมงของเพลงจบแบบบ่เท่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ปล่อยออกมาไม่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงตีเท่าหนึ่งชั่วโมงแสนเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะถัวเฉลี่ยเพราะว่าเราทำสถิติไว้ก่อนหน้านั้นหนึ่งชั่วโมงอยู่ที่เพลงเก่านั่นน่ะหนึ่งชั่วโมงอยู่ที่แสนสองหนึ่งชั่วโมงอยู่ที่แสนแสนสองแสนสามเท่านั้นเอง ตีถ้าเฉลี่ยมันก็คือชั่วโมงละแสนกว่าหน่อยๆแต่เพลงนี้ออกมานี่หนึ่งชั่วโมงแสนเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะเราทำสถิติไว้อยู่เขียนไว้อยู่นั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบแต่มันก็อยู่ที่ท้าทายค่ะพี่น้องค่ะว่าการที่ออกมาเพลงนี้ท้าทายว่าอย่างไร ก็ ทุกอย่างมันก็ต้องต้องมีเป้าหมายมีการท้าทายมีการที่ตั้งเป้าไว้เพื่อที่จะให้พุ่งชนมันก็เป็นการที่ แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันในการที่ตั้งเป้าหมายเช่นเพลงนี้ก็เหมือนกันของเวอร์ชันอีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งเป้าหมายอยู่ที่ สองล้านเก้าอาตีซะสามล้านนั่นนะคะพี่น้องคะขัดนิดหน่อย ตีซะสามล้านว่าจะทะลุเป้าหมายไหมนั่นคือสิ่งที่หนึ่งวันแต่การหนึ่งวันนี่มาดามหน่อยมีผู้คนบอกมาอันนี้ไม่รู้จริงอะนะคะพี่น้องคะแต่มันก็เราก็สังเกตเห็นในกรณีที่บอกว่าหนึ่งวันนี่อ่าอย่างเช่นปล่อยวันที่เจ็ด เก้าโมง ไปถึงวันที่แปด เก้าโมงนั่นก็คือหนึ่งชั่วโมงไอ้ไอ้หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่การเปลี่ยนการที่ผู้คนเข้าไปดูใน YouTube นั่นมันก็เหมือนกับว่ามันยังไม่แสดงผลให้เราเห็นว่าหนึ่งวันแล้วนะฉะนั้นก็คือมันต้องรอไปอีกเป็นสี่สิบเจ็ดชั่วโมงรอไปอีกสี่สิบเจ็ดกับ ห้าสิบเก้า นาทีเขายังใช้คำว่า หนึ่ง วันอยู่ ถ้าเป็น สี่สิบแปด กับ หนึ่ง นาทีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเด้งไปเป็น สองวันที่ สอง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นก็คือเป็นข้อมูลที่พี่น้องประชาชนให้มาดามหน่อยมา ก็ก็ไปไปไปสังเกตดูแล้วก็ถือว่าโอเค ก็เท่ากับว่าภายใน หนึ่ง วันของอช่อง YouTube ที่ทุกคนทำเนี่ยคำว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นวันที่ สอง มันก็รอถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า นาที สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที นั่นเขานับเป็น หนึ่ง วัน นั่นแหละค่ะพี่น้องขาเราถึงบางอ้อทันทีในการที่จะเปลี่ยนวันจาก หนึ่ง วันเป็น สอง วันนั่นเราดูจากนั่นนะคะพี่น้องคะโอเค เราก็อย่างนี้แล้วกันในกรณีที่ทาง YouTube มีการแสดงผลก็คือ สี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบเก้า นาที สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงกับ ห้าสิบเก้า นาทีนั่นนะคะพี่น้องคะนั่นคือ หนึ่ง วันของเขา นั่นก็เท่ากับว่าโอเค เรายังมีระยะเวลามี lead time อยู่ว่ากับการที่เราคำนวณแบบไหน หนึ่ง วันมันจะเปลี่ยนไปเป็น สอง วันได้ก็ต่อเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้มีการท้าทายกันว่าสองล้านเก้าวิวนะพี่น้องนะสองล้านเก้ายอดวิว แล้วก็จะได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรมันก็อยู่ที่พวกเรานี่แหละทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอย่าคิดว่าไม่สำคัญหนึ่งเสียงหนึ่งสายมีการชมการเชียร์การแชร์ออกไป การแชร์เป็นสิ่งที่ทุกคนที่อยู่ในมือท่านรู้จักกับใครที่อยู่ในมือไม่ว่าจะเล่นโซเชียลด้านไหนก็ตาม ถ้ามีคนอยู่ในมือเอาเป็นว่าหนึ่งท่านจากท่านเนี่ยแชร์ออกไป จากให้เพื่อนเป็นสิบคน การสิบคนของเพื่อนเนี่ยเขาก็จะแชร์อีกเพื่อนแต่ละสิบเนี่ยก็จะเป็นอีกแต่ละสิบนั่นก็คือมันจะเป็นการแชร์ แล้วก็เป็นการที่ยอดวิวมันจะขึ้นไวเพราะว่าพี่น้องประชาชนบางคนก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง แต่คนที่รู้จักเราบางครั้งก็ไม่ได้ติดตามในแวดวงนี้ หรือบางครั้งก็ไม่ได้ไวถึงขั้นที่จะบอกว่าภายใน สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนี่ก็มีนะคะพี่น้องคะฉะนั้นก็คือการที่ท่านชมแล้วก็เชียร์แล้วก็แชร์ออกไป นั่นคือสิ่งที่ เป็นการเพิ่มยอดวิวให้มันอยู่ภายในหนึ่งวันเอาง่ายๆอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะนั่นก็เท่ากับว่าพวกเรานี่แหละหนึ่งเสียงหนึ่งสายช่วยกันชมช่วยกันแชร์ แล้วก็ทุกคนที่แชร์ออกไปก็แชร์ double double ออกไปนั่นมันก็คือจะได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเอาก็ฝากค่ะพี่น้องค่ะปล่อยออกมาแล้วเป็นอย่างไรหมอแม่เข้าไปดู หลังจากที่ตื่นขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะคะ วันนี้ตื่นเช้าผิดปกตินิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าจ้องอยู่ค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นการที่ เห็นในใน เอ็ม วี แล้วอีหล่าสะใจหยังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหมอแม่ก็สะใจตามอีหล่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแม่แสดงได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็คือยกย่องยกย่องอีหล่าอุ๋งอิงนะคะพี่น้องค่ะผู้กำกับก็ก็ถือว่ามีไอเดียดีนะ ในการที่โอเคเอาเพลงเพลงหนึ่งออกมาที่มันแปลกแหวกแนวจาก ต้นฉบับว่าโอเค ฝ่ายชายเป็นแบบนั้นแล้ว ฝ่ายหญิงเป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็คือสะใจเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งกำลังดังอยู่แล้ว แล้วก็มาเล่น เอ็ม วี เองร้องเองเนี่ยก็ถือว่า perfect แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่สำคัญก็คือตีบทบาทได้แตกแสดงบทบาทได้ดีใน เอ็ม วี นั่นนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพิ่นสะใจนะนะพี่น้องค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูด้วยพี่น้องด้วยเพราะว่าการสะใจของอีหลาใน เอ็ม วี คือเราฟังเรื่องราวอะไร ถ้าเราอินไปด้วยนี่มันจะเป็นการกินใจมากๆ ในการที่เราอินในเรื่องราวนั้นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ เอ็ม วี เพลงนี้หมอแม่ ให้ให้สามผ่านเลย เพราะว่าอะไรอีหลาแสดงได้ดีมาก แล้วก็อีหลาได้แสดงในบทบาทที่ยอดเยี่ยมร้องก็เยี่ยม แสดง เอ็ม วี ก็ยอดเยี่ยมนะคะ เบิดหน้าเบิดตายิ้มเยาะเย้ยเขาเลยนะคะพี่น้องค่ะเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้ให้ทุกคนเข้าไปดูเข้าไปดูค่ะพี่น้องเวลาดูก็ดูให้จบ แล้วก็ค่อยแชร์นะพี่น้องนะการการกฎระเบียบจริง ๆ ก็คือดูให้จบ ท่านจะคลิกให้โป้งให้ การเข้าไปดูก็คือได้ยอดวิว แต่การโป้งให้นี่ก็คือต้องฟังพยายามฟังให้จบนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันถึงจะแสดงผล แล้วก็กับการที่ท่านแชร์ออกไปก็คือหนึ่งเสียงหนึ่งสายอย่าคิดว่าไม่สำคัญสำคัญทุกเสียงทุกสายค่ะพี่น้องค่ะภายในสี่วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงสองวันก็คือสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า มันเขาจะนับเป็นหนึ่งวัน รอดูว่าสองล้านเก้าแสนจะทะลุปุโป่งไหมอีหลาสิได้รางวัลบอไม่ว่าจะเป็นจากบอสโจเอง ไม่ว่าจะเป็นจากเซียนนนท์เองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรอะรอดูค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเจ๋งแค่ไหนอะไรอย่างไร สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ